ครับนี่ครับมาเมืองตัวพอพันธุ์หนึ่งตัวก็คือเจ้าแก้วขวัญครับเจ้าแก้วขวัญเนาะก็ถือว่าเป็นควายตัวสูงใหญ่เลยล่ะเป็นควายเผือกที่หุ่นครับให้พี่น้องเขาก็ให้ความสนใจหลายกันล่ะนี่เขาจะว่าสอบถามอยู่นี่ครับ แก้วขวัญแก้วขวัญเนาะสูงใหญ่ๆของ ตอนนี้น่าจะอยู่ครับนี่แหละครับ ของค่ายคนควายควายฟาร์มนะครับเนาะของคุณแคทครับนี่ เจ้าแก้วขวัญเป็นควายเผือกเป็นของสายของเจ้าล้านชลบุรีครับล้านชลบุรีครับแม่แสนรักของใจแสวงฟาร์มครับ โอ้สูงใหญ่แห้งตัวนี้ นี่เจ้าแก้วขวัญ งามงามตัวนี้ มันได้จักปีแล้วบ่ครับเนี่ย7 ปีแล้วอ๋อมื้อนี้เอามาประกวดบ่หรือมาโชว์เนี่ย
เอามาโชว์จ้ะเพิ่นได้แกรนด์แชมป์มาแล้วค่ะ
อ๋อเพิ่นได้แกรนด์แชมป์มาแล้ว นี่ครับอ๋อเพิ่นว่าเพิ่นได้แกรนด์แชมป์มาแล้วเนาะมื้อนี้ก็เอามาโชว์ อ๋อครับ ได้7 ปีแล้วเรื่องผลงานเพิ่นเป็นจังไดเนี่ยครับเอาขออนุญาตหน่อยเนาะ เพิ่นให้ลูกดีบ่ตัวนี้
ดีให้ลูกดีค่ะ
เพิ่นให้ลูกดีการจ่ายลูกดีอยู่เนาะอ๋อตัวนี้อยู่กับพี่แคทเนาะแม่นบ่ตัวนี้ ครับอยู่ฝั่งทางพุ่นเนาะนี่ครับเดี๋ยวเฮามาเมืองตัวอันนี้ก่อนตัวแก้วขวัญซึ่งเป็นควายเผือก เป็นควายเผือกเพิ่นมีน้ำเชื้อจำหน่ายบ่ครับตัวนี้ มีอยู่เนาะชุดละจังไดครับ12 หลอด 5,000อ๋อนี่ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวข้าอีกทีน้ำเชื่อเพิ่นก็มีจำหน่ายอยู่นะครับเนาะก็อยู่ครับนี่ครับของพี่แคท คนควายควายฟาร์มนะครับเนาะนี่ตอนนี้ก็อยู่กับแก้วขวัญนี่ครับ เดี๋ยวเขาจะค่อยยางขามมากกับสีมีเจ้าดาวสยามเจ้าเดือนดารานะครับเนาะอีกอยู่ฝั่งข้างหนึ่งตอนนี้บ่าวเข้มกับมาอยู่ฝั่งข้างนี้ล่ะกลับมามึงตรง ควายเผือกก่อน ควายเผือกก็คือเจ้าแก้วขวัญลูกของพ่อล้านชลบุรีกับแม่แสนรักของใจแสวงฟาร์มครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้พันธุกรรมนะครับเนาะน้ำเชื่อเพิ่นก็มีจำหน่ายอยู่ชุดละ 5,000 บาท สามารถติดต่อได้นะครับเนาะตามเบอร์พูนพอเจ้าของเพิ่นยังบ่อยู่ <laughs> กับเบอร์ของคุณแคทนะครับเนาะ095 928 9887ครับ095 928 9887ครับนี่ครับก็อยู่กับเจ้าแก้วขวัญ แก้วขวัญนะครับเนาะงามๆใหญ่ๆครับสำหรับพ่อพันธุ์ควายเผือกอีกหนึ่งตัวครับโอ้สูง สูงใหญ่แห้งครับคุณเพิ่นนั้น นอนลงแล้ว เพื่อนครับ นั่งแล้วนอนแล้ว งามงามครับเจ้าแก้วขวัญเป็นพ่อพันธุ์ควายเผือกที่ได้แกรนด์แชมป์ตัวนี้แกรนด์แชมป์งานกระบือแห่งชาติปี 62นะครับเนาะอยู่กับพี่แคท ลองมามึง โอ้สูงใหญ่ครับ